ไซเรนเซเว่นสตาร์บุคคลที่มีบทบาทในช่วงแรกของเรื่องเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ และเป็นตัวการของเหตุการณ์วาร์ปมีส่วนเกี่ยวข้องกับรูเดียสที่ได้มาเกิดใหม่ บทบาทของเธอในอนาคตนั้นจะเป็นการเฉลยปมต่างๆ และนำไปสู่คำถามที่ว่าพวกรูเดียสมาที่โลกแห่งนี้ได้ยังไง ขอเชิญพบกับประวัติความเป็นมาของนานะโฮชิหรือไซเรนเซเว่นสตาร์ได้เลยครับ นานะโฮชิ ชิซุกะหรือไซเรนเซเว่นสตาร์โดยชื่อไซเรนเซเว่นสตาร์เกิดจากการเล่นคำจากชื่อจริงนะครับ ถ้าหากจำกันได้นานะโฮชิเคยปรากฏตัวในอนิเมะตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว ในตอนที่ 2 หรือภาพในตอนที่ 9 ของซีซั่น2 ที่ปรากฏตามที่ทุกคนเห็นกันแล้วครับ ทุกคนจะได้รู้ว่านางคือคนที่รูเดียสในชาติก่อนได้พยายามช่วยเอาไว้ ซึ่งตรงนี้นานะโฮชิไม่รู้ว่ารูเดียสคือคนคนนั้น รูเดียสไม่ได้พูดตรงนี้อาจเพราะอายนานะโฮชิว่าตัวเองเป็นคนอ้วนหรือเปล่า แต่ในตอนท้ายนานะโฮชิจะกลับโลกเดิม ทั้งสองก็ได้พูดความจริง ถ้าตามความเป็นจริงรูเดียสก็คือเมาแล้วเผลอพูดไปแค่นั้นเองครับ นานะโฮชิเป็นคนที่ถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกเช่นเดียวกับรูเดียสและคนที่อัญเชิญมายังไม่เฉลยในอนิเมะนะครับ แต่ผมขอ spoil นิดนึงว่าเป็นเด็กเทพแบบซาโนบาที่อัญเชิญมา และในตอนอัญเชิญมาก็ไม่ได้มีแค่นานะโฮชิ แต่รวมถึงคนอื่นๆด้วย แต่จะช่วงเวลาไหนนั้นจะต่างกันไป นานะโฮชิเดินอัญเชิญมาในช่วงภัยพิบัติวาร์ปแต่รูเดียสอัญเชิญมาก่อนหน้านั้นหลายปี แต่เธอคิดว่าคงมีคนอื่นๆนอกจากเธอมาแน่นอนครับ นานะโฮชิต่างจากรูเดียสตรงที่ว่าไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ และจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างภายนอก ไม่เพียงแค่นั้นครับ ยังมีโรคที่เกิดขึ้นกับนานะโฮชิ เพราะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย จะเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์ต่อจากนี้ และคนที่ช่วยก็คือพวกรูเดียสนั่นเองครับ ตามที่นานะโฮชิในอนิเมะกล่าวไว้ว่า หลังจากที่ตัวเองอยู่ๆก็โผล่มาที่อัสลา ก็ได้เรียนรู้ภาษามนุษย์ ออกเดินทางทั่วโลกกับออสเตดและได้เริ่มพัฒนาสิ่งต่างๆ เพื่อที่ตัวเองจะหาทางกลับโลกเก่าครับ สิ่งที่นานาโฮชิทำก็คือ ถ่ายทอดอาหาร และเทคนิคเสื้อผ้าในโลกเดิมหาเงินแล้วใช้เงินกว้านซื้อสัมปทาน สร้างกลไกสัมปทานหาเงินให้ตัวเองอัตโนมัติ โดยใช้ความเชื่อใจจากการโฆษณาว่ามีเทพมังกรเป็นเจ็ดมหาอำนาจคอยสนับสนุนอยู่ หรือเด็กเส้นนั่นเองครับ ใช้เทคนิคการพูดรักษาช่องทางในการกระจายสินค้า และมีทรัพย์สินมากพอที่จะเที่ยวเล่นตลอดชีวิต ก็คือแบบเป็นเศรษฐีนีคนหนึ่งแล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับ หลังจากการเดินทางของนานะโฮชิ ก็ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานที่มั่นมาอยู่ในมหาวิทยาลัยลาโน เพื่อตรวจสอบวิจัยเกี่ยวกับเวทมนต์อัญเชิญ เขาใช้เงินที่หามาได้แบบมหาศาลบริจาคให้กิลด์เวทมนต์จนได้ระดับ B มา การที่นานาโฮชิได้ระดับ rank B มาทันทีก็กล่าวได้ว่าทุ่มไปพอสมควรเลย เนื่องจากมีเส้นสายในอาณาจักรอาร์ตลา พอมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยก็นำเครื่องแบบเข้ามาใช้ แก้ไขระบบการเรียน ปรับปรุงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียน ไม่ทันไรก็ขึ้นมาอยู่ในระดับ rank A ซึ่งหากนานาโฮชิแชร์ประสบการณ์ความรู้ที่อยู่มากกว่านี้นางจะได้ระดับ S ด้วย แต่เลิกไปซะก่อนครับ เพราะกลัวทฤษฎีโลกจะทำร้ายของเธอ สิ่งที่นานาโฮชิทำในมหาลัยลาโน ปรับปรุงเมนูของอาหาร จัดหาเส้นทางขนส่งวัตถุดิบมายังอัสลา จากของแดนเหนือที่ไม่มีทางเอามากินได้ อาหารพิเศษอย่าง curry soup หรือก็คือใกล้เคียงกับแกงกะหรี่ ในโลกของมูโซกุไม่มีสิ่งที่เรียกว่าข้าวสวย แต่มีสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงข้าวที่ทำออกมาได้แย่มาก รูเดียสพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะวิจัยสายพันธุ์ของข้าวขึ้นมา และได้ไอชาร่วมการทดลองจนกระทั่งสำเร็จในที่สุด นานะโฮชิเคยได้กินข้าวที่รูเดียสและไอชาทำออกมาก็ถึงกับร้องไห้เพราะคิดถึงบ้านนั่นเองครับ เป็นคนออกแบบชุดให้กับมหาลัยลาโน เพราะเดิมทีไม่มีการใส่เครื่องแบบ ก่อนหน้านี้เป็นภาพลักษณ์ก็เป็นมหาลัยที่คนจากนานาทวีปมารวมกัน เลยถูกมองว่าเป็นสถาบันชั้นต่ำที่รวมตัวของหลากหลายสายพันธุ์ แต่ก็ยกระดับภาพลักษณ์ของสถาบันได้สำเร็จ สร้างสิ่งที่เรียกว่ากระดานดำ ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนแต่ไม่ได้ทำมาเพื่อนำความเจริญสู่โลกนี้แต่อย่างใด แต่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้กลับไปยังโลกเดิมของเธอครับ เพราะนานะโฮชิไม่คิดจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ตัวตนของนานะโฮชิแตกต่างจากรูเดียสอย่างสิ้นเชิง แต่มันเป็นความต่างที่ไม่แตกแยก นานะโฮชิเป็นตัวตนที่ถูกว้ามาจากโลกที่ไม่มีเวทมนต์ ต่างกับรูเดียสที่เป็นการเกิดใหม่ ก็เป็นทฤษฎีที่เข้ากันง่ายๆแบบนี้แหละครับ ซึ่งสิ่งที่ส่งผลอีกอย่างก็คือนางจะไม่มีวันชราภาพไปมากกว่านี้แล้ว นานะโฮชิ ชิซุกะถูกสตัฟอายุเอาไว้และจะไม่มีวันแก่ลง ไม่ว่าจะผมหรือเล็บก็จะไม่ยาวขึ้นกว่านี้อีกแล้ว กล่าวได้ก็คือ 17 ปีตลอดกาลนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่แก่ขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ตาย หากป่วยโดนโจมตีหรือกระทำตัวเองก็สามารถตายได้ แม้จะไม่มีเวทมนต์หรือจิตต่อสู้ปกคลุมได้ แต่นานะโฮชิก็มี magic item ระดับเทพอย่างแหวน 3 วง วงแรกป้องกันเวทมนต์ วง 2 สร้างโลกที่มองไม่เห็น วงที่ 3 เอาไว้ระบุตำแหน่งของออสเตดคงจะเป็น magic item ของออสเตดที่ให้ไว้นั่นแหละครับ เสริมนะครับ โลกของมุโชคุจะแบ่งอุปกรณ์ทางเวทมนต์ได้ 2 แบบคือ magic item คือไอเทมที่ใช้ได้เลยแม้ผู้ใช้จะไม่มีเวทมนต์เลยก็ตาม ซึ่งของนานะโฮชิคือประเภทนี้ อันที่ 2 อุปกรณ์เวทมนต์เป็นไอเทมที่ต้องการพลังเวทผู้ใช้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้นานะโฮชิใช้เวทมนต์ได้ นานะโฮชิจะเข้ามามีบทบาทสำคัญตลอดช่วงเวลาของรูเดียสในขั้นตอนสุดท้ายของการทดลอง วงเวท teleport เคลื่อนย้ายระดับพหุภพได้เข้าสู่การใช้งานจริง อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาได้การควบคุมจากราชามังกรเกาะโพกิอุสและเรื่องพลังงานก็ได้บอกมานาลาปาร์ตหมายเลข 2 อย่างรูเดียส support เต็มระบบ ก่อนวันจริงนานาโฮชิเองก็มาเตรียมใจที่บ้านรูเดียสดื่มฉลองและพูดคุยกัน นานาโฮชิพูดไปพลางว่าตั้งแต่มาที่โลกใบนี้วันเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้วนะรูเดียสก็บอกว่า 10 ปีแล้วตั้งแต่อุบัติเหตุครั้งนั้น แต่กลับไปเวลาที่ผ่านคงไม่ต่างจากตอนนั้นเท่าไหร่มั้งนานาโฮชิรู้สึกตกใจเล็กน้อย และนั่นเป็นครั้งแรกที่นานาโฮชิเพิ่งได้รู้ว่าตัวตนจากโลกก่อนของรูเดียสเป็นคนที่มาช่วยตัวเองไว้นั่นเอง วันสุดท้ายมาถึงทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้อย่างดี ทุกคนประจำตำแหน่งพร้อมส่งนานาโฮชิกลับโลกเดิมที่เคยจากมา ทุกสิ่งที่เตรียมไว้ดำเนินการอย่างดีจนกระทั่ง มีแสงสีดำประหลาดเข้าขัดจังหวะ วงเวทเริ่มหยุดชะงัก และเกิดรอยร้าวที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ขึ้น วงเวทเข้าสู่ระบบการล้มเหลว การทดลองนี้ชี้ชัดได้แล้วว่าสำเร็จแน่นอน แต่เพียงแสงสีดำนั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากข้อผิดพลาดจากการทดลอง แต่เป็นสิ่งที่ขัดไม่ให้นานาโฮชิกลับไปจุดเวลาเดิม หรือก็คือ นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่นานะโฮชิควรจะกลับไปนั่นเอง นั่นเพราะตัวตนมิโกะแห่งการย้อนเวลาลิเลีย และชิโนฮาระอากิโตะเป็นต้นเหตุจากอนาคตอันไกลโพ้น นี่ก็เป็นข้อมูลย่อๆนะครับ อยากรู้เต็มๆก็หาอ่านได้ในนิยายเลย เพราะมันยาวมาก ถ้าข้อมูลตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และเจอกันใหม่นะครับปอลอคลิปเปาโลอัดเสียงเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ตัดแค่นั้นเองรอกันหน่อยนะ